ผู้ชมแล้วทีนี้ในเรื่องของการเมืองในการพิจารณาโครงการต่างๆ เรื่องของการผ่านร่างกฎหมายต่างๆ จริงๆในรัฐบาลเองก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะ อย่างเรื่องของ Entertainment Complex ที่จะมีคาสิโนรวมอยู่ในนั้นเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะ แต่ว่าถ้าเราไปฟังจากที่มีการแถลงของราชตรีนามัยสมาคมในโครงการสร้าง Entertainment Complex ภายใต้ชื่อ Royal Siam Heaven ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคาสิโนอยู่ในนั้นค่ะ ถ้าไปดูการแถลงและการให้ข่าวตลอดสัปดาห์ชัดเจนนะคะว่าเดินหน้าโครงการแน่ๆค่ะ ตอนนี้ทางโครงการเขามีการลงนามใน MOU ร่วมกับบริษัทจากเกาหลีใต้แห่งหนึ่ง ที่เชี่ยวชาญด้านการแข่งม้าและธุรกิจเกมมิ่งนะคะ แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการเจรจาจากบริษัทจากสหรัฐจากฮ่องกงให้ร่วมทุนกับบริษัทเอกชนที่ดำเนินการอยู่ด้วย จะทยอยเพิ่มทุนเป็น 200,000 ล้านตามแผนของโครงการค่ะ จุดเริ่มต้นอย่างที่เล่าไปเมื่อวานว่า เป็นการดำเนินการเพื่อที่จะสานต่อใบอนุญาตแข่งม้าให้มีสนามม้า และจะเป็นการพัฒนากีฬาม้าแข่งและการเลี้ยงม้าในประเทศไปด้วย แต่การขยายโครงการแบบ 3 เฟส ซึ่งจะมีคาสิโนรวมอยู่ในเฟสที่ 3 เนี่ยจะทำก็ต่อเมื่อพรบสถานบันเทิงครบวงจรผ่าน และมีผลบังคับใช้นะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนโอกาสในการขยายโครงการให้เป็นหมุดหมายใหม่ด้านการท่องเที่ยวมากกว่าค่ะ
วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยเราไม่ต้องการให้คน มุ่งเน้นเข้ามาในเล่นคาสิโนมาเสียเงินกันเป็นหลักร้อยหลักสิบล้าน เราก็มองภาพว่า นักท่องเที่ยวมามันตรงนี้มันเป็นแลนด์มาร์คใหม่ มันเป็นมีจุดดึงดูดอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่มีอยู่วันหนึ่งเขาอาจจะเข้าไปหยอดสล็อตบ้างอะไรบ้างพอได้สนุกสนานก็แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไร
คือถ้ามองโครงการ Entertainment Complex ที่ทางราชตรีนามัยสมาคมตั้งเป้าจะลงทุน โดยที่วงเล็บไว้ว่าไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคาสิโนนะคะ อันนี้มันอาจจะหมายรวมถึงโครงการอื่นๆ ในอนาคตอีกก็ได้ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมถกกันไม่น้อยค่ะว่า บ้านเรามีธรรมชาติงดงามแบบนี้จำเป็นต้องมี Entertainment Complex ไหมต้องมีคาสิโนเหมือนกับเพื่อนบ้านรอบประเทศเราหรือเปล่านะคะ ลองฟังแนวคิดนี้จากดร.นนฤทธิ์ดูค่ะ
ภาคท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นหัวจักรในการที่นำรายได้ต่างประเทศเข้ามาสู่เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันถึงจุดที่จำกัดแล้ว คำว่าจำกัดแล้วก็คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ช่วง 10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาเราเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจาก 10 ล้านคนขึ้นมาเป็น 40 ล้านคน เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะ4 เท่าคือรายได้คิดทวีคูณง่ายๆนะครับ แต่นี้ถามว่าไปในอนาคตเนี่ยเรายังสามารถเติบโต 3 เท่า 4 เท่า มันจะง่ายแบบเดิมหรือเปล่า ก็ลองจินตนาการว่า 40 ล้านคนกระโดดไปเป็น 120 ล้านคน ซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นแผนที่ทางพวกสนามบินพวกอะไรต่างๆเขาก็คาดการณ์กันไว้ นะครับ แต่สิ่งที่ เป็นข้อจำกัดที่สำคัญก็คือตัวของ supply หรือสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเอง ชายหาดเดิมๆนะครับภูเขาเดิมๆเศรษฐกิจแบบเดิมๆมันก็ทำได้อย่างจำกัดนะครับเราอาจจะสามารถปรับปรุงขยายนะครับพื้นที่ไปได้แต่ท้ายสุดมันก็เป็นของเดิมๆ เพราะฉะนั้นหัวจักรต่อไปนะครับที่จะนำเศรษฐกิจไทยไปต่อได้ในภาคท่องเที่ยวเนี่ยก็คือเราต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น man-made tourism ขึ้น นะครับ man-made tourism เนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้เกิดกิจกรรมที่มันน่าสนใจและคนมาท่องเที่ยวในไทยนะครับ
แต่มันก็ยังมีที่ต้องพิจารณากันหลายอย่างนะคะ กับการจะมี Entertainment Complex ขึ้นมา โดยเฉพาะหลังจากที่มีพรบที่จะเปิดโอกาสให้คาสิโนเกิดขึ้นได้รวมอยู่ในนั้น ดังนั้นอันดับแรกต้องชัดก่อนว่าจะให้ได้กี่ที่ค่ะ
คือสำหรับผมผมจะไม่ชอบโมเดลที่มี บ่อนทุกสี่มุมเมืองเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะครับเช่นที่ภาครัฐพยายามจะบอกให้มี 4-5 ที่มีทุกภาคเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ชอบผมคิดว่า concentrate ไปเลยในที่ไม่กี่ที่ก็พอ 2-3 ที่ก็พอให้เป็นหัวใจหลักนะครับทำให้ก่อนให้มันกำไรก่อนเถอะและ2ก็คือเน้นที่ภาคท่องเที่ยวเป็น synergy กับภาคท่องเที่ยวไม่เน้นกับคนไทยนะครับ
โครงการในแผนของราชตรีนามัยอย่างที่ให้ข้อมูลไปนะคะว่าเขาเล็งพื้นที่ไว้ 3 ที่จริงๆตอนต้นเนี่ยมองไว้แค่หนองจอกกับลาดกระบังแต่พอดีช่วงต้นปีรัฐบาลมีความสั่งให้ศึกษาความเหมาะสมในการย้ายท่าเรือคลองเตยออกจากกรุงเทพก็เลยเห็นโอกาสว่าพื้นที่นี้แหละสามารถพัฒนาต่อยอดเป็น Entertainment Complex ได้แล้วก็กลายเป็นจุดที่สมาคมอยากได้ที่สุดค่ะแต่ว่าที่คุยกับอาจารย์ไปเมื่อวานก็คือว่าการจะมี Entertainment Complex ในกรุงเทพหรือว่าในเมืองใหญ่ๆเนี่ยจะเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องทำโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติมอะไรแล้วแต่ข้อเสียก็คือเมืองมันจะแออัดเพิ่มขึ้นแล้วการพัฒนาเศรษฐกิจก็จะยังคงกระจุกตัวอยู่เหมือนเดิมค่ะดังนั้นถ้าจะมีอาจารย์มองว่าก็ควรจะกระจายออกไปยังเมืองรองเมืองอื่นจะเป็นการกระจายรายได้แล้วอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ไม่เห็นด้วยถ้าจะมีทุกภูมิภาคเต็มที่ 2-3 ที่ก็พอนะคะทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือไปผูกกับพวก e-sport หรือสร้างเป็นอีเวนต์การแข่งขันเป็น World Series อย่างเช่นแข่งโป๊กเกอร์ World Series ในไทยแบบนี้จะได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นค่ะทั้งในแง่ของการกระจายรายได้ออกไปพื้นที่อื่นแล้วก็การสร้างหมุดหมายใหม่ด้านการท่องเที่ยวในลักษณะ gaming economy ขึ้นมาอันนี้แหละมันจะไปสอดรับกับที่เลขาธิการราชตรีนามัยสมาคมแห่งประเทศไทยให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะว่าจริงๆมีการพูดคุยกับทางสมาคมมวยไทยหลายๆสมาคมเลยอยากจะให้เข้ามาร่วมด้วยเป็นการผลักดันมวยไทยเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ดึงความสนใจของนักท่องเที่ยวให้มาที่นี่ค่ะมองดูมีอนาคตใช่ไหมคะมีความฝันว่าถ้าทำได้มันจะเสริมเครื่องจักรด้านการท่องเที่ยวบ้านเราแต่ก็ยังมีประเด็นต้องพิจารณาเพิ่มเติมคือการได้มาซึ่งใบอนุญาต Entertainment Complex เนี่ยแหละค่ะเอาล่ะตอนนี้กฎหมายอยู่ระหว่างการรับฟังความเห็นดังนั้นนอกจากจำนวนใบอนุญาตที่ต้องเคาะให้เหมาะแล้วการให้ใบอนุญาตก็ต้องระวังไม่ให้ผูกขาดค่ะเรื่องของการพิจารณาค่าตอบแทนภาครัฐก็ต้องให้ชัดเจนเช่นเดียวกัน ในการศึกษาของคณะกรรมาธิการ Entertainment Complex เขาพิจารณาเบื้องต้นเขายังไม่เคาะนะคะว่าจะให้กี่ใบ แต่ที่มีเบื้องต้นมาแล้วเนี่ยก็คืออายุใบอนุญาตให้ 30 ปี ถ้าจะต่อได้คราวละไม่เกิน 10 ปี ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตใบละ 5,000 ล้านบาท แล้วก็มีค่าธรรมเนียมรายปีอีกปีละ 1,000 บาท 1,000 ล้านบาท ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเลขนี้มันมากไปหรือน้อยไปยังไงค่ะ
คือผมคิดว่าวิธีการคิดมันอาจจะไม่ค่อย เหมาะสมหรือเปล่าว่ามันจะควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าเพราะมันอย่างที่ผมบอกว่ามันประมาณการยากและภาครัฐประมาณการก็มักจะแตกต่างไปเยอะคือเขาอาจจะกำไรหลายหมื่นล้านไปเลยก็ได้แล้วเราไปเอาพันล้านมันก็จะน้อยไปงั้นสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกนะครับก็คือผมคิดว่ามันควรจะเป็นการบิดกันว่าใครจะให้นะครับใครจะให้ใบค่าธรรมเนียมใบอนุญาตมากที่สุดเพียงแต่ว่าเราจำกัดใบอนุญาตให้มันเหมาะสม
ตอนนี้ค่ะมีอย่างน้อยๆ 4 กลุ่มที่แสดงความสนใจทำ Entertainment Complex นอกเหนือจากราชตรีนามัยสมาคมแห่งประเทศไทยที่เปิดตัวไปแล้ว ก็จะมีกลุ่ม UTA หรือว่าอู่ตะเภา International Aviation จำกัด มีกลุ่ม CP มีกลุ่ม The Mall Group นะคะ แล้วก็มีคาสิโนยักษ์ อีก 5 คาสิโนที่อยู่ของต่างชาติที่เขาสนใจร่วมลงทุนอย่างเช่น Las Vegas Sands Corporation มี Wynn Resort Caesars Entertainment กลุ่ม MGM China Holding Limited แล้วก็ Hard Rock Cafe ที่เขาแสดงความสนใจกันมาแล้วด้วย ดังนั้นสิ่งที่ต้องจับตาหลังจากนี้ถ้าเกิดกฎหมายผ่านนั่นก็คือป้องกันการผูกขาดค่ะ แล้วที่สำคัญการกำกับดูแล ป้องกันยังไงไม่ให้คนไทยกลายเป็นเป้าหมายหลักของ Entertainment Complex แทนที่จะเป็นนักท่องเที่ยว แล้วจะส่งผลให้เกิดปัญหาสังคมตามมา นี่เป็นอีกโจทย์หลักที่รัฐบาลต้องรอบคอบด้วยค่ะ